ก็คือครั้งแรกไม่ได้รู้ว่าจะมีจะมีโซโล่ตัวเองนะคะ แต่ว่าคือเหมือนช่วงนั้นอะใกล้วันเกิดหนู แล้วก็พี่นีน่าถามว่าลูกเกดชอบชอบสีอะไร หนูก็เลยบอกว่าจริงๆอะหนูไม่รู้หนูชอบสีอะไร หนูคิดว่าพี่นาต้องซื้อเสื้อที่เป็นของขวัญวันเกิดให้แน่ๆเลย เออ หนูก็เลยบอกอุ้ยแบบสีฟ้าชมพูพาสเทลค่ะอะไรอย่างงี้อ่าบอกไปเลย แล้วพอสุดท้ายผ่านมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนรู้ว่ามีคอนแล้วเนี้ยค่ะ คือจำรายละเอียดไม่ได้นะ เขาก็แบบบอกว่าเนี่ยลูกเกดจะมีแบบโซโล่นะ แบบในคอนเสิร์ตร้องแบบร้องคนเดียวนะ เพลงเพลงมาตาอานาตาโนโกโตะ โอ้ my god คือเพลงที่หนูชอบมาก ตอนที่หนูแบบยังไม่ได้เข้าวงก็คือร้องบ่อยมากอะหนูแบบตกใจมากว่าแบบทำไมอะแบบทำไมถึงเป็นเรา เอาจริงๆหนูก็แบบพูดตลอดเลยว่าพี่นะหนูทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเออแล้วพี่นีนะก็พูดคำนึงว่าแบบเชื่อว่าเชื่อว่าลูกเกดทำได้ เขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวเราเลย แล้วทำไมเราถึงจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองล่ะ คือทุกคนอะเออคิดว่าแบบหนูเลือกเพลงนี้เองใช่ไหมเอาจริงพี่ลีน่าเลือกนะคะ แต่ว่าก็ดีใจแบบมากๆที่เป็นเพลงนี้ เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบ คือคือหนูฟังอยู่แล้วอะ ใช่ คือหนูแบบพอรู้จักกับพี่มายูมาบ้าง ตอนก่อนเข้าวงใช่ไหมอะไรอย่างงี้ แล้วช่วงนั้นแบบเพลงมาตาก็คือแบบหูฟังกันแบบ โอ้เศร้าไม่ไหว คือแบบฝั่ง บี เอ็น เค สาย vocal กันมากอะไรเงี้ย ที่หนูกลัวคือหนูกลัวทำได้ไม่ดี กลัวแบบร้องเพลงเขาแล้วแบบโอ๊ยร้องซะเสียหรืออะไรเงี้ย ใช่มันมีความแบบไม่มั่นใจมากๆ หนูก็แบบงอแงกับครูร้องเพลง <laughs> สอนร้องเพลงตลอดว่า ครูคะหนูมันไม่มีจังหวะให้หนูหายใจเลยค่ะครู หนูกลืนน้ำลายไม่ได้หนูนู่นนี่นะคือมาร้องติดๆกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเอ่อเวอร์ชัน บี เอ็น เค เขาร้องหลายๆคนใช่ไหม แล้วหนูต้องร้องคนเดียวเอาจริงๆตอนแรกอะหนูลืมหนูคิดว่ามันจะจบแค่ในสักวันฉันคงลืมได้เองนึกว่าจบแค่นี้ พอหนึ่งอาทิตย์ถัดมาหนูเพิ่งรู้ว่ามันมีฉันโหดร้ายเมื่อเงาเฝ้าแก้เข้าขาเข้ามาหนูแบบ โอ๊ยลืมได้ยังไงว่ามันมีอันนี้ คือหนูอะเอาจริงๆหนูไม่ได้แบบมี skill ร้องเพลงแบบมีพลังหรืออะไรขนาดนั้นครูเขาพยายามช่วยตลอดแล้วแบบเราแบบอยู่ในที่ที่ใหญ่นะ มันใหญ่กว่าห้องซ้อมมากๆหลายเท่าอะไรเงี้ย เราต้อง keep คนดูให้ได้ เราต้องส่งไปถึงเขาให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับหนูเพราะว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยหนูเลยพยายาม <laughs> คือหนูก็ดู original มาเยอะว่าเขาแบบอะไรยังไงหนูเขาเขาก็จะมีแบบคือคือแบบด้วยท่าทางภาษากายที่มันจะสื่อออกไปอะคือมันทำให้ใหญ่ยันก็เลยแบบทำท่าขึ้นมาเองให้มันเออใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็เออดูเก้งก้างนิดนึง <laughs> ทุกคนช่วยบอกได้ไหมว่าคนที่ไปดูอะ <laughs> ตอนที่หนูขึ้นมามาตานาตานาโกโตอันแรกเลยอะทำไมทุกคนดูนิ่งกันนะแบบว่าทุกคนดูเงียบหมดเลยอะคือดูแบบ ดูแบบดูนิ่งๆอะแต่พอพอไปร้องไปถ้าเราชอบใครสักคนทุกคนก็แบบฮีขึ้นมาหนูก็แบบ ทำไมทำไมมันเป็นจังหวะนั้นแบบคิดอะไรกันช่วยบอกได้ไหมคะ อึ้งว่าจะร้องคนเดียวจริงๆเหรอ อยากอึ้งตะลึงบ้างอันนี้ เกดมีคนชอบมากขึ้นแล้วนี่ขอบคุณนะคะ มายูก็อึ้งที่เพลงมาตาร้องคนเดียว หนูแบบพยายามมากๆจริงๆขอโทษนะคะไม่ได้ไปไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลยแต่เราแต่ก็จะพลาดดูของดีไปนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คอน battle ก็คือที่ได้ขึ้นเพลง Make Noise อ่ะเป็นเพลงที่ใฝ่ฝันว่าอยากเต้นมากๆแล้วหนูก็รู้สึกว่านี่แหละทางของฉัน <laughs> รู้สึกว่าเขาจับฉันมาทางเทซะแล้วสินะหนูก็อยากเต้นจอมโจรปล้นใจปล้นรักบ้างหนูอยากจะไปลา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 บ้างอะ แล้วให้จริงๆมาเต้น Make Noise ได้ปะ สลับกันได้ไหมมันดู contrast ดีทุกคนจะได้แบบว้าวเดี๋ยวความคาดหมายนี่ทุกคนก็คาดเดาได้อะ น้องเกดคือ main dance ที่ร้องเพลงอย่างเพราะโอ้ยบ้านพี่ก็พูดไป คือเกดเต้นเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะชอบแต่รู้สึกว่าเออยังจัดระเบียบร่างกายตัวเองไม่ได้ดีเท่าไหร่ อยากเก่งให้มากกว่านี้อีกเยอะๆจะบอกว่าชุด Make Noise นะคะชุดเล็กมาก <laughs> ทุกคนตัวเล็กกันหมดเลย เธอก็ตัวเล็กปะ ไม่เขาเล็กกว่านั้นมากเอวประมาณสามนิ้วได้ทุกคนนี่ เท่านั้น ใส่ชุดใครในเพลงไม่นะ คือเซตหนูมันมันไม่ได้เป็นเซตแบบเซตเดียวกันนะเพราะว่าเอออันนี้เอวได้อันนี้แบบอันนี้แบบเออไหลไม่ได้ติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยก็มีความ เออ custom คนนิดนึงอะไรอย่างนี้ เสื้อเหมือนจะเป็นของตอนแรกหนูคิดว่าเป็นของพี่ป๊อปเปอร์ไม่ใช่ เสื้อเหมือนจะเป็นของพี่นิวค่ะ ใช่ตอนแรกหนูแบบ เออเหมือนว่าอ๋อเป็นเสื้อพี่ป๊อปเปอร์ค่ะอะไรอย่างงี้ใช่อ๋อไม่ใช่ค่ะ อ๋อเสื้อพี่นิวค่ะเสื้อน้องน้องนิวเขาเป็นน้อง น้องพี่นิวค่ะพี่น้องนิว เป็นรุ่นพี่แต่ว่าเป็นน้องก็เลยเรียกพี่น้องนิวค่ะ มีใครโดนจุลินาจุ๊บบ้างอะ คือหนูไม่ค่อยอยากให้เขาจุ๊บหรือโดนตัวเท่าไหร่เพราะว่าเหงื่อเต็มเลยค่ะ <laughs> แต่ตอนท้ายก็คือเหงื่อเต็มเลย อย่าลืมนะคะทุกคน stage วันเกิดหนูนะคะโอชิเบะนาจิงว้าว ให้นานาเป็นสีขาวโอ้โห หนูโดนโกรธแน่เลย <laughs> วันเกิดเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ค่ะ อยากเห็นหนูขึ้นโอชิเบะกับใครไหมคะ ไม่อยากโอชิเบะพร่ำเพรื่อทุกคนเราแบบ ให้แองเจิลเป็นสีดำหนูเป็นสีขาว เสียงหัวใจตึกตัก เสียงหัวใจตึกตักอันนี้ใช่ไหมหนูชอบเพลงนี้นะใช่ชอบมาก เพิ่งได้ยินแบบจริงๆอะ เสียงหัวใจตึกตัก เสียงหัวใจตกตึก <laughs> เออมันเป็นเสียงหัวใจตึกตึกอะ หนูไม่ได้ยินคำว่าตึกตักเลยอะ ชอบเพลงนี้นะ ฮาจิฮาจิมาซิเตะลูเกเตส ชอบโชว์ไหนในแต่ละคอนโอ้โชว์ค่ะเลือกยากมาก แล้วก็มีเรื่องกระซิบว่าตอนไพโอเนียทุกคน เวทีมีการเคลื่อนเคลื่อนเล็กน้อย <laughs> มันแบบ แต่เราต้อง keep look เท่ต่อไปไพโอเนียดุมากใช่ค่ะ แล้วตอนหนูรู้ว่า เออของตัวเองอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางก็คือฝั่งคนที่สองคือ หนูชอบคนนี้มากส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นต่อไปหนูแบบ ขนลุก เนี่ยมันเป็นเสียงหัวใจตึกตึก อยากเต้นอะ เสียงหัวใจตักตึกอ๋อเหรอเห็นไหมหนูบอกแล้วเสียงหัวใจตกตึก ตอน center เลยนี่หนูชอบมาก ชอบเพลงนี้อะ ตกตึกเรียกรถพยาบาลปะนั่นสิเดี๋ยวเราไปปั๊มหัวใจเอง ไป ไปค่ะพี่ เสียงตักตึกไม่ใช่ตกตึก เห็นไหมทุกคนบอกตึกตักอะ คือมันชื่อเพลงตึกตักแต่ว่าหนูฟังไม่ได้ตึกตักหนูก็เลยแบบ มันตึกตักยังไงอะ คำนี้ที่ว่า ตอนที่อะเล่าถึงทีมซีเลยละกัน ประกาศคนที่สอง น้องลูกเกดค่ะหนูแบบ ดีใจนะ คือดีใจแต่มันไม่แบบ <gasps> อย่างเงี้ย แต่แบบว่า ตายแล้ว ฉันจะอยู่จะไม่บอกได้ยังไง ฉันทำงานได้ยังไง ฉันเขินเขา รู้สึกดีใจที่ได้คัดเลือกเข้า ทีมซีนะคะ เพราะว่า เราก็แบบเต็มที่กับมันมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็เราต้องทำให้ได้ มันไม่ใช่เรื่องยากทุกคน ไม่ได้กลัวเท่าไหร่เลย ก็จะทำให้ได้สมกับที่เขาตั้งใจ เขาตั้งใจเลือกเราละกัน ใช่ ทุกคนจะไม่ผิดหวังค่ะ คอนนิจิวะ
またあなたのこと考えてた。
นอกหน้าต่างก็เหมือนเก่ายังเผลอเฝ้ามองอย่างนั้น หากว่าฉันไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง คงไม่รู้คำว่ามันต่อไป รักเก่าๆไม่ลบไม่เลือนภาพรักมันเวียนกับใจ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าควรตัดใจ แต่ที่คนอย่างฉันจะทำอะไร ปล่อยไป ต้องปล่อยไป ในสักวันฉันคงลืมได้เอง ถ้าเราชอบใครสักคน รักเขาล้นในจิตใจ เฮ้ยขอบคุณค่ะเราเก็บได้แล้วค่ะ เก็บไปแล้วนี่ แค่พอนึกว่าอยากเจอ ไม่รู้เธอไปอยู่ไหน ใครพาดวงตะวันพลับลาจากขอบฟ้า แค่เพียงลมแผ่วเบา เพียงทอดใจก็เหมือนจะยิ่งไกลห่าง ฉันเปราะบางอย่างใคร เคยบอกไว้หวั่นไหวเกินไปอย่างนี้ อาจอ่านเหลือเกินบอกใคร เจ็บปวดยากเกินเข้าใจ จะมีไหมสักคนเข้าใจ またあなたのこと考えてたไม่ว่าใครสุดท้ายคงยอมต้องแพ้และเป็นอย่างฉัน สิ่งที่ฉันนั้นคิดจะเปลี่ยนแปลง บอกตัวเองต้องทำได้สักวัน ฉันจะลืมเรื่องรักเก่าๆเคยลบมันไปจากใจ ความรู้สึกความรักที่มีต่อเธอ ปล่อยมันอยู่ในฝันให้มันหลุดลอย ปล่อยไปจะปล่อยไป ลองให้ใจ หาตัวเองให้เจอ ฉันโหดร้ายเมื่อเงาเฝ้าแกล้งคืบคลานเข้ามา อย่างช้าๆท้องฟ้านั้นก็เริ่มหม่นมัว กลัวอดกลั้นไม่ไหวให้น้ำตารินออกมาแค่เพียงบางๆอยากให้ในวันหนึ่งภาพเธอจางจากฉันได้ไหม จะไม่คิดที่ถึงอีกต่อไป เนี่ยทุกคน เลยแบบ ท่อนที่กดดันที่สุด อธิษฐานฉันรู้อยู่แก่ใจ ไม่มีวันไม่รักใครสักที ฉันไม่เคยลืมสักนาที ไม่รู้ควรทำอย่างไร มาตาอาณาจารโนโกโต ข้างกายได้ตา นอกหน้าต่างก็เหมือนเก่ายังพลาเฝ้ามองอย่างนั้น หากว่าฉันไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง คงไม่รู้คืนวันมันต่อไป รักเก่าๆไม่ลบไม่เลือนภาพรักมันเรียงกับใจ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าควรตัดใจ เกิดที่คนที่ฉันจะดึงเธอไว้ ปล่อยไปต้องปล่อยไป ในสักวันฉันคงลืมได้เอง